วรภัสรดาลงกับธนรัฐาอุดมชวีคู่นักวอลเลย์บอลชายหาดหญิงมือหนึ่งของไทยโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมชนะสองนัดรวดในศึกวอลเลย์บอลชายหาดภูเก็ตไทยแลนด์โอเพ่น สองพันสิบสาม การแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดหญิงอาชีพรายการภูเก็ตโอเพ่น พาวเวอร์บาย พี ที ที สองพันสิบสาม ระหว่างวันที่ สิบเก้า ตุลาคมถึง สาม พฤศจิกายนนี้ที่หาดกะรนจังหวัดภูเก็ต รอบแรกแข่งแบบพบกันหมดในสายเพื่อหาทีมอันดับ หนึ่งถึงสาม ของแต่ละสายผ่านเข้าสู่รอบต่อไป โดยการแข่งขันในช่วงบ่ายเริ่มที่สาย H ระหว่างลำไพพลึกนุ่มวงกับคณิษฐาหงพัก อันดับ หกสิบเจ็ด ของโลกและสถิติแพ้ หนึ่ง นัดมี หนึ่ง คะแนน ลงสนามนัดที่ สอง พบกับเรนคาริโกกับฮิสเตอร์ฮิลส์จากสหรัฐอเมริกาที่แพ้มา หนึ่ง นัดเช่นกัน ปรากฏว่านักตบชายหาดสาวไทยที่เกมนี้ตีเสียเองหลายครั้ง และต้านความแข็งแกร่งของคู่แข่งไม่ไหว แพ้ไป สอง เซตรวด สิบสามต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ด มีสถิติแพ้ สอง นัดรวดมี สอง คะแนนอยู่อันดับสุดท้ายของสาย
ค่ะเกมวันนี้ที่เจอสหรัฐนะคะก็คือเรามีการควบคุมที่ดีขึ้นค่ะแต่ว่ามันยังมี การหลุดอยู่เป็นเป็นบ้างเป็นบางส่วนแต่ว่าเราก็สามารถเล่นเล่นถือว่าเล่นดีขึ้นนะคะแต่ถึงแม้ว่าเขาจะเขามีทั้งสูงแล้วก็การเก็บที่ของเขาคือคล่องแคล่วดีค่ะแล้วคือของเราเนี่ยมันมีมันมีลมเข้ามาด้วยไงค่ะคือมันทำให้เราแบบ ลุกเขาได้ลำบากมากยิ่งขึ้นแล้วคือ ถือว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีอะค่ะคือเราจะได้นำกลับไปปรับปรุงแล้วคือไปเริ่มต้นใหม่ค่ะ การควบคุมของเราเนี่ยค่ะคือการควบคุมคือการรับเสิร์ฟการอย่างเงี้ยค่ะทักษะต่างๆความรู้สึกของด้านจิตใจเราด้วยค่ะ
ก็ ถ้าเราชนะนะคะก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ารอบค่ะ เพราะว่า สายหนึ่งมีสี่ทีมก็เอาเข้าสามทีมอะค่ะ ก็เขาก็มีประสบการณ์เยอะนะคะ เพราะเขาได้ขึ้นอันดับค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เราก็พยายามทำให้เต็มที่ค่ะ ส่วนมากจะเป็นบอลเราบอลวางมากกว่าค่ะ ก็ฝากแฟนๆวอลเลย์บอลชายหาดนะคะ มาช่วยกันเชียร์ค่ะ ทุกๆทีมเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ส่วนนัดที่สองของสาย A วรภัสรดาลงกับธนรัฐาอุดมชวีคู่มือหนึ่งของไทยและอันดับ สี่สิบสอง ของโลก ผลงานในช่วงเช้าชนะ หนึ่ง นัดมี สอง คะแนน พบโมนิก้าบรอสเทคกับคิงกาโคโลซินสกาจากโปแลนด์ที่แพ้มา หนึ่ง นัด ปรากฏว่าก่อนแข่งทีมโปแลนด์ขอถอนตัวออกจากการแข่งขันเนื่องจากได้รับบาดเจ็บในเกมนัดแรกส่งผลให้วรภัสรกับธนรัฐาไม่ต้องออกแรงเหนื่อยชนะไป สอง นัดรวดมี สี่ คะแนนเต็ม การันตีผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแน่นอนแล้วแม้จะเหลือ หนึ่ง แมตช์ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ปิดท้ายคู่ที่น่าสนใจในสายดีนัดแรกระหว่างมาเรียคาร่าและคาโรซากาโดคู่พี่น้องจากบราซิลดีกรีอันดับ สาม ของโลกดวลกับคู่นักตบลูกยางชายหาดจากลิทัวเนียจบเกมเป็นสาวแซมบ้าชนะไปตามคาด สอง เซตรวด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม สำหรับการแข่งขันในรอบแรกแบบพบกันหมดในสายจะมีไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้